ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดไลค์
รูปไลค์
กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ดูนี่จะมีอะไรกระดิ่งไหนกระดิ่งไหน ให้กับรายการด้วยนะคะ
อ่ะ แขกรับเชิญของเราวันนี้ไหนๆก็พรุ่งนี้วันแม่แล้ว
ใช่
คนนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวแม่ในวงการลูกทุ่งเลยนะครับจะเรียกว่าแถวหน้าของเมืองไทยก็ว่าได้เวลาเครียดๆแบบนี้วลีเด็ดก็คือขอให้สวยไว้ก่อน
เฮ้ย
จะเป็นใครไปชมกันครับ
เออ
มันก็ต้องสวยไว้ก่อน ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน ทั้งสวยทั้งรวยเลยล่ะจ้า นักร้องลูกทุ่งสาว 2,000 ปี สุดา ศรีลำดวน ที่วันนี้จะมาขอเปิดใจหลังชีวิตผ่านความตายมาแล้วหลายต่อหลายครั้งอีกทั้งยังเคยคิดสั้นจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายอีกด้วยนะ โอ๊ยมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยแถมชะตาชีวิตพลิกผันจากสาวใช้บ้านนากลายมาเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวแถวหน้าของเมืองไทยพร้อมเล่าปาฏิหาริย์เจ้าที่ให้โชคปลดหนี้กว่าหลายแสนบาทโอ้ my god เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่าขอต้อนรับสุดา ศรีลำดวน
คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับพี่ส้มสุดา ศรีลำดวนสวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี่ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ประโยค อุ้ยจะเปิดหน้าโชว์เลยใช่ไหมคะ
เปิดเลยนิดหนึ่งพี่ส้มเปิดเลย
ก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าตัวปลอม
นี
นี่
่
<chuckles> ค่ะ
หลายๆคนแบบว่า
จะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อน
เอาเลย นี่
ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่
อ๋อ
เย้
อน
ตัวจริง
ค่ะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
เพลงเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มากๆเลย
ค่ะ
ก็จะเครียดจะอะไรยังไงขอให้
<chuckles> ยังไง
ขอให้
สวยไว้
ต้องสวยไว้ก่อน
สวยไว้ก่อน
ก่อนวันนี้ก็มาแบบเต็มรูปแบบเต็มความสวยเลย
ค่ะ ค่ะ
จะเรียกว่าวันนี้คุยแซ่บโชว์ได้เกียรติมากจากนักร้องลูกทุ่ง 2,000 ปีพี่ ทำไมถึงได้ชื่อนี้นักร้องลูกทุ่ง 2,000 ปี
2,000 ปี
สาว 2,000 ปีเขาบอก
ค่ะ ก็คือสวยไม่ส่าง สวย 2,000 ปีอะไรแบบนี้ไปคะ
ใช่ ผู้หญิงก็จะรู้กัน
อ๋อเหรอ
ใช่ ก็จะเข้าใจความหมายนี้
ใครเป็นคนให้สรรพนามนี้ครับ
<chuckles> ก็ส่วนมากก็แฟนเพลง เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนในวงการไปไหนมาไหน ไปเจอ หรือว่าดูใน Facebook เนี่ยเขาจะมองว่าทำไมดังมานานแล้วทำไมยังสวยอยู่เลย
ค่ะ
หรือว่าไปตามรายการนั้นรายการนี้ บางทีเขาไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ นานๆเจอกันทีทำไมยังสวยอยู่เลยโหสาว 2,000 ปีแล้วเนี่ย คือเป็นการที่พูดติดปากไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว พี่ส้มปลื้มไหมกับสมญานามเนี้ยลูกทุ่งสาว
อ๋อ
2,000 ปีเนี่ยเราปลื้มไหม
อุ้ยแน่นอนค่ะปลื้มมาก
นี่
แล้วทุกวันนี้พี่ส้มยังมีโอกาสได้ยังดูแลตัวเองอยู่ไหมครับ
<laughs> รู้สึก โอ้พี่อยู่บ้านพี่ก็ออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งเกือบแทบทุกวันอ่ะ
นี่ไง
ใช่ค่ะ
พี่ส้มบอกทางบ้านหน่อยแนะนำบอกว่าพี่ควรจะทำยังไง
ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองก็คือแบบ การออกกำลังกายมันได้หลายอย่างได้รูปร่างทรวดทรง
ใช่
burn ไขมันนะคะ burn ไขมัน
พี่ส้มออกกำลังกายอะไรบ้างอะคะ
ก็ส่วนมากกระโดดเชือก
อ๋อเหรอ
พี่ส้มกระโดดได้แรกๆก็100 200 300 300 กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่ธรรมดานะ200 300
ที่ ได้เยอะ บางทีเพื่อนๆรุ่นน้องๆเขาเห็นใน Facebook โอ้ยอยากกระโดดเป็นเหมือนพี่ส้มบ้าง
ค่ะ
ได้บางที40 ครั้งก็เหนื่อยแล้ว
มัน
บางที20 ครั้งก็เหนื่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ที่พี่ส้มกระโดดได้เยอะเพราะว่าพี่ส้มเป็นนักกีฬาเก่า
อ๋
อื
คือ
อ
ม
การกระโดดเชือกมันจะได้ทุกส่วนเขาบอกว่าจะขาไม่ค่อยดีนะถ้าเกิดกระโดดบ่อยๆ
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ต้องกระโดดหนักมากเราแค่ให้เชือกมันผ่านขาเราไป
แต่ก็คือยังไงก็ได้ขอให้ต้องแบบมีร่างกายออกกำลังกายขยับเขยื้อนหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้ออกมันรู้สึกอึดอัด
ใช่เข้าใจเลยพี่
มันหนักตัวมันนอนไม่ค่อยหลับอะไรประมาณนี้มัน
ต้องบอกทางบ้านด้วยนะว่า
กลายเป็นชินไปแล้ว
ถ้าเกิดวันนี้คุณโดดได้แค่20อ่ะไม่เป็นไรโดดไปก่อนอีก2วันคุณจะโดดได้ 30
ใช่ค่ะ
ใช่
อาทิตย์ต่อไปคุณจะโดดได้ 50
ใช่ค่ะ
ถัดมา 3 เดือนคุณก็จะกลับมากระโดดได้20 เหมือนเดิม
โดด เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกช่วยให้คนดูอ๋อเหรอ
เคยเป็นแบบนั้น ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ที่ความพยายามจ้ะ
กลับมาคุยกับพี่ส้ม เขาบอกว่าเพลงดังๆของพี่ส้มเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคิดถึงพี่ทิศ
พี่ทิศ
ดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็เป็น
ดินมา
อืม
เพลงเมื่อกี้นี้คือสวยไว้ก่อน
สวยไว้ก่อนรอระยะสุดท้ายเยอะแยะมากมายเลย
มีหนูอยากฟังอีกสักเพลงได้ไหมอีก
เพลงอะไรคะ
พี่ส้มผมขอเพลงที่พี่ส้มชอบที่สุด
สักเพลงได้ไหม เพลงที่แบบเป็นเพลงโปรดพี่ส้มเลย
ที่ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัวก็ชอบจริงๆแล้วบุคลิกของพี่ส้มเนี่ยคือเป็นคนเหมือนเขาจะเพลงเร็วเพราะว่าเขาจะโปรโมทเพลงเร็ว
เพลงมันจะแบบสนุก
ครับ
สนุกสนุกเพราะเป็นบุคลิกของเราแต่จริงๆแล้วเราชอบเพลงช้า
สนุกหน่อย ค่ะ
นี่
เนี่ยอยากฟังเพลงช้าจากสุดา ศรีลำดวนเหมือนกันนะ
จ้ะเพลงอะไรคะมีเยอะแยะเลย
เอาเพลงที่พี่ส้มแบบ
ชอบที่สุดพี่
ฉันชอบเพลงนี้เป็นเพลงแบบ
อ๋อ <coughs> เอาคิดถึงพี่ทิศแล้วกันนะคะ
ได้พี่
ค่ะ
ค่ะ คิดถึงพี่ทิศ นั่งนอนก็คิดมันหงุดหงิดหัวใจ เป็นห่วงพี่กลัวจะไปมีรักใหม่ ตอนนี้อยู่ไหนทำไมไม่ส่งข่าวคราว
อื
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ม
พี่ส้มสุดาตัวจริงพี่นอกจากสาวนักร้องลูกทุ่ง
เออ
2,000 ปีแล้วอ่ะยังได้ฉายาว่านักร้องร้อยค่าย
อืม
หมายถึงอะไรพี่ตั้งแต่เข้าวงการพี่อยู่มาร้อยค่ายแล้วเหรอ
แสดงว่ารู้จริงนะเนี่ย
นักร้องร้อยค่าย
ก็คือเขาเปรียบเทียบเหมือนคือไปอยู่หลายค่ายมากอะไรประมาณนี้เขาก็เลย
ค่ะ
อืม
เขาเรียกฉายานักร้องร้อยค่าย
แล้วจริงๆถึงไหมคะพี่ส้ม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่แบบคือเยอะกว่าศิลปินคนอื่นอะ
ประมาณ 20 ถึงไหม
ว่างั้นเถอะ <laughs> ไม่ถึงค่ะ
20ค่ายถึงไหม อ๋
อ๋อ
เขาพูดกันแบบ
อ
ในวงการลูกทุ่งอะไร
ครับพี่
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
คือร้อยค่ายก็ปากต่อปากไป
เดี๋ยวก็ย้ายค่ายเดี๋ยวก็ย้ายค่ายเดี๋ยวก็ย้ายค่ายเดี๋ยวไปไหนก็เจอเธอไปไหนก็เจอเธอ
ค่ะ
เพราะตอนนั้นเรามีผู้จัดการดูแลคือเขาจะพาเราไปไหนบางทีเซ็นสัญญาบ้าง3
ครับ
ปีบ้าง
อืม
บางทีไม่เซ็นบ้างรับจ้างอัดบ้างเงี้ย
อืมอืม
เราก็ต้องไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นแบบเหมือนเราอยู่หลายค่าย
ครับ
ก็เรียกว่าหลายๆค่ายก็คือต้องการตัวสุดา
ครับ
ศรีลำดวนเนี่ยมาเป็นนักร้องประจำค่ายเลย
ใช่ตอนนั้นฮอตอยู่บางทีเราไม่ประจำแต่ว่าเรารับจ้างอัดอย่างเงี้ย
อ๋
ค่ะ
หนึ่งอัลบั้ม2อัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปหลายๆบริษัทอะไร
อ
อ
เงี้ยค่ะ
เข้าใจแล้วพี่
ืม
ซึ่งแสดงว่าตลอดระยะเวลาในการเป็นนักร้องของพี่เนี่ย
ค่ะ
เหนือจดใต้ทุกจังหวัดไปครบยังประเทศไทย
ไปหมดแล้วค่ะ
ทำไมพี่ไม่ยอมไปต่างประเทศ เพราะว่าถ้ามีความสามารถแบบพี่ร้องได้แบบนี้
ต้องไปทัวร์นะ
แฟนเพลงจะน่าจะอยู่ทั่วโลกอะพี่
โอ้มีคนติดต่อมาเยอะแยะเลยแต่พี่บอกว่าพี่ไม่ขอไปไกลเอาแค่
ค่ะ
ทำไมอะ
ใกล้ๆพวกมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันอะไรเงี้ยเพราะถ้าไปไกลพี่ไม่เอาให้เป็นล้านพี่ก็ไม่เอาเพราะอะไร
แต่ไปใกล้ๆได้
ใกล้ๆได้
ถ้าเป็นแบบว่าขอบบ้านเรา
อ๋อถ้าบอกพี่บอกมาเลเซียสิงคโปร์ไปได้
ไม่ได้มันไม่ไกลมาก
แล้วเคย
อเมริกา
ไม่ไป
อังกฤษ
ไม่ไป
เขาบอกว่า
<laughs> ยุโรป
ไม่ไป
ถึงขั้นเอาเงินมากองเป็นล้านๆอยู่ตรงหน้าก็ไม่ยอมไป
ยิ่ ง ก็ไม่ ไปบอกผู้จัดการหนูไม่รับหนูไม่รับงาน
ทำไมพี่
พี่เป็นคนขี้หนาว สิ่งที่สำคัญอ่ะ <laughs> ก็ขี้หนาวพี่กลัวถ้าพี่ไปพี่กลัวพี่จะตายเพราะความหนาว
แค่นี้เองเหรอ วันนี้มีเจ้าสัวใหญ่ของลอสแอนเจลิสที่อเมริกาเอาเงินมากองให้คุณสุดาล้านหนึ่งไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกา
เหรียญด้วยล้านเหรียญ
ล้านเหรียญสหรัฐ
แล้วเหรียญ ตอนนู้นหรือตอนนี้คะ
ตอนนี้
ตอนนี้อาจจะพิจารณา
อ้าว ไม่กลัวหนาวแล้วเหรอคะ
<laughs> ตอนนั้นคือ
เฮ้ย LA ไม่หนาวไม่เป็นไร
มัน
ใช่ใช่
หมายถึงเมื่อก่อน
จริงเหรอพี่เพราะความขี้หนาวของเราเหรอ
ใช่ค่ะจริงหมด เพราะกลัวพี่อัดเพลงชุดแรกแบบพี่เป็นไข้เลย เป็นอัดมาหนึ่งอัลบั้มชุดแรกๆใช้ไม่ได้เลยเสียงเหมือนเป็นหวัด
หมายถึงในห้องอัดหมายถึงในห้องอัดใช่ไหมอากาศในห้องอัด
ใช่ค่ะเพราะเขาจะเปิดแอร์ทีนี้ผู้จัดการเจ้าของค่ายก็บอกทำไมเสียงเป็นหวัดเสียงไม่โอเคไม่เหมือนตอนที่ยังไม่เข้าอัดเหมือนตอนร้องสดๆร้องอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อพอดีหนูแพ้แอร์
อ๋อนี่
อ๋อ
เพราะ
แสดงว่า ทุกอัลบั้มของพี่คือตอนที่อัด
ต้องปิดแอร์ค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่งั้นเสียงไม่ได้
ต้องเปิดต้องแบบ ปิดห้องแบบปิดห้องอัดอยู่ร้อนๆต้องสักพักหนึ่งให้มันร้อนๆก่อนแล้วก็เสียงจะมาพุ่งมาจากไหนวันหนึ่งออกมาเป็นสิบสิบเพลงก็ได้ บทจะได้เป็นสิบสิบเพลงรวดเลยบางทีเพลงหนึ่งบางคนนะถ้าเสียงไม่มาวันหนึ่งก็ไม่ได้
จริงพี่
ค่ะ
เสียค่าคิวห้องอัดฟรีอย่างเงี้ย
พี่ร้องในห้องอัดพี่ปิดแอร์
ค่ะ
คนที่เขา mix อะปิดด้วยไหม
ปิดค่ะ
ก็นั่งเหงื่อแตกเลย
เพราะต้องนั่งอยู่ด้วยกัน
นั่งเหงื่อแตก
ทำไงได้อ่ะเรา เขาจ้างแล้วคุณก็ต้องยอมเพราะว่านักร้อง
พี่ไม่น่าเป็นศิลปินคนโปรดของเขานะ
<laughs> เพราะเราร้องไม่ได้อ่ะมันก็จะเสียเวลาด้วย
ผลงานออกมาไม่ดีก็ไม่อยากทำใช่ไหมฮะแต่เขาบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นสุดา
ใช่ใช่ค่ะ
ศรีลำดวนอย่างที่พวกเรารู้จักกันทุกๆวันนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยอาชีพที่พี่ส้มเคยทำเนี่ยต้องขออนุญาตบอกว่าเป็นคนรับใช้
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ในไหนคะเป็นบ้านหรือว่า
เป็นบ้านค่ะ
ในบ้านคนเลย
บ้านคนเลยเขามี คุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกสาว
ได้ค่าแรงเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนั้นนี่คือเดือนละ400 บาท
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างทำไมเราถึงได้ไปทำอาชีพนี้อะคะ
โอ้โห
ก็คือตอนนั้นอยู่บ้านนอกพอดีน้าสาวบ้านตรงข้ามกันนะคะเขาก็หาคนงาน มาที่จะมาเป็นคนรับใช้เนี่ยพอดีคนรับใช้บ้านนั้นเขาขาด
ค่ะ
เขาต้องการคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจังหวะส้มก็พ่อแม่ก็ยากจนเนาะออกโรงเรียนใหม่ๆอายุตอนนั้นน่าจะประมาณอายุ13 ขวบ
อ๋
ค่ะ
ก็เลยอยาก
อ
ไปช่วยพ่อแม่ทำงานส่งเงินมาให้บางทีพี่สาวก็มาทำงานพี่ชายก็มาทำงานแต่เขาไม่ทนเขาร้องไห้กลับบ้านเงี้ยทีนี้ก็เลยขออาสาหนูอาสาไปเองค่ะ
หารายได้ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยได้มากับพี่กับน้าสาว
ตอนนั้นเข้าไปทำงานในบ้านเขาเราจำได้ไหมว่าเราทำอะไรในบ้านบ้าง
อ๋อ
โอ้ทำทุกอย่างเลยล้างถ้วยล้างจานซักผ้าถูพื้น เลี้ยงน้องทุกอย่างเลยส่งน้องไปโรงเรียน
เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเช้ามาก็คือ ใส่บาตรพี่คนนี้เขาชอบใส่บาตร
หมายถึงว่าเลี้ยงน้องนี่คือเป็นลูกของเจ้าของบ้าน
เป็นลูกของเจ้านายใช่ค่ะเจ้าของบ้าน
อ๋อเป็นแม่บ้านเลยอะดูแล
ใช่ค่ะเป็นทุกอย่างอ่ะดูแลแทนเขาทุกเรื่องเพราะ
โอ้โหจะเรียก
ค่ะ
เขาตื่นเช้ามีหน้าที่ไปทำงาน
ครับ
ค่ะทำงานก็กลับมาทุกอย่างต้องเรียบร้อยหมด
แล้วตอนเราเป็นสุดา ตอนที่เราเป็นสุดา ศรีลำดวนบ้านนั้นเขาจำได้ไหมคะว่าแม่บ้านเราเนี่ยเคยมาเป็นสุดา ศรีลำดวนตอนนี้เป็นสุดา ศรีลำดวนแล้วนะ
จำได้ค่ะติดต่อเขาเห็นทางออกทางทีวีเมื่อก่อนทางช่องนั้นช่องนี้ตอนที่พี่เขานอนอ่ะเขาเห็นเขาก็ดีใจมีหลายรายการที่โฟนอินไปขอสัมภาษณ์
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าเราเคยเป็นคนรู้จักเขาเลยโอ้พี่หยางพี่อ้นอะไรเงี้ยเราโอ้เขาก็ดีใจเขาเด็กเขามีแววตั้งแต่อยู่กับพี่แล้วโอ้ยนะ
เจ้าของบ้านไงเด็กเขามีแววแต่อยู่บ้านฉันละ
เขาบอกอยู่ใช่ ใช่
<laughs> แหม่
จ้า ฉันเป็นคนเห็นจ้าเนี่ยเขา
เคม
ใช่
ประตู
เลย
ใช่
ขึ้น
เคมเลย
ใช่ใช่
แล้ว พี่ส้มทำอยู่นานไหมครับถึงได้ลาออกไปทำงานโรงงาน
ตอนพูดถึง4 ปีเหมือนกันเนาะ 4 ปีกว่านะ
โอ้เหรอ
นานนะ4 ปี
เขาก็ขึ้นในปีละ100 400ปีที่2 500
500
500
600 700อะไรอย่างเงี้ย
700นี่คือต่อเดือนเหรอพี่
ใช่จ้ะ
พอไหมพี่
ตอนแรกปีแรกก็คือเดือนละ400
เพราะสมัยก่อน400นี่พอไหม
พอค่ะ
ค่ะ
ก็เด็กอายุ13 ขวบ14 15 16ไม่ได้ใช้อะไร
อืม
แล้วเขาขึ้นเงินให้ด้วยทุกปี
ใช่เขาขึ้นทุกปีแล้ว
แต่
พี่เขาใจดีนะคะพอตื่นเช้าขึ้นมาเขาจะมีแบงค์20วางให้ทุกวัน
อืม
บางทีบางวันก็ลืมทิ
ทิป อ๋อ
อ๋อ
ปค่ะใจดีมากเลยค่ะ
เอาแล้วถ้าเข้าใจดีทำไมพี่ถึงตัดสินใจลาออกไปโรงงานนะ
เอาเพื่อนมาชวนนะสิคะ
นั่นไง
เพื่อนชวนไปไหน
เพื่อนชวนไปทำงานโรงงานเย็บผ้าบอกโอ้ได้เงินเดือนโอ้15 วันนี่เธอเดือนละ400 500ฉันวิกหนึ่ง 2-3 พันวิกหนึ่ง15
อืม
วัน ออก 2-3 พันแล้วถ้าเดือนหนึ่ง 6-7 พันโอ้
อืม
แล้วก็ตาโตตาโตเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะช่วงนั้นพ่อแม่ติดหนี้ธ.ก.ส.
อ๋
ค่ะ
ก็เลยอยากจะช่วย
อ
อยากได้เงินเดือนที่มากกว่าเดิม
อยากได้เงินเยอะๆจากที่เราส่งให้พ่อแม่เดือนละ400 500 600เราจะได้ส่งให้แม่เดือนละเป็นพัน 2,000เงี้ย
แต่
อืม
เราเนี่ยตัดสินใจไปทำงานที่โรงพยาบาลเย็บผ้า
จ้ะ
ทั้งที่เราเนี่ยเย็บผ้าไม่เป็น
เราก็บอกเพื่อนว่าเราเย็บไม่เป็นนะ เย็บไม่เป็นไม่เป็นไรตัดขี้ได้ก่อนก็ได้
ตัดอะไรนะฮะ
ขี้ได้รู้จักไหมคะ
ที่มันคุย
<laughs> อ๋อครับผม
เนี่ยแบบ เนี่ยชายกระโปรงเราเนี่ยเขาเย็บมามันก็จะมีลุยๆเราก็
ที่มัน อ๋อที่มันเป็นหลุดมา อะไรจ๊ะ
ไปเย็บ
พี่ได้ยินว่าตัดขี้ได้ไหมตัดขี้ได้
ตัดขี้ได้ไม่ใช่ตัดขี้ได้
ภาษาลูกทุ่ง เขาเรียก
ขี้
แบบนี้
ตัดขี้ได้
ได้ ได้ดอไม่หักไม่โท
เด็กนอก เด็กนอกค่ะ
ใช่ตัดได้แต่ว่าเขาเรียกเพื่อนบอกว่าตัดขี้ได้ก่อนก็อย่างเงี้ย
ครับผม
เราก็คือ
ภาษาบ้านนอกอ่ะ
ด้วยความที่แบบว่าเงินเดือนมันเยอะกว่าที่เก่าเราก็เลยตัดสินใจไปเลยทั้งที่ไม่ได้มี
ใช่
skill ในการตัดเย็บผ้าเลย
ใช่อย่างน้อยๆตัดขี้ได้อย่างเดียวก็คงจะได้อยู่หรอก1,000 2,000อะไร
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนที่เราไปทำ
ประมาณ โอ้ก็แรกๆก็ไปตัดขี้ได้จริงๆค่ะไปตัดแล้วก็ได้นิดหน่อย
ค่ะ
อ้าวแล้วไหนเมื่อไหร่เราไม่เห็นได้เหมือนเธอเลยพอเงินเดือนออก
เออ
เราไม่เห็นได้เยอะเหมือนเธอก็เธอยังเย็บไม่เป็นทีนี้เรา
อืม
อ๋อ
พี่ก็เลยพยายามเย็บให้เป็นเมื่อก่อนเป็นเย็บจากเท้าใช้
ครับ
ค่ะ
เท้าใช่
ครับ
พี่ก็พยายามเย็บให้เป็นพอเย็บเป็นปุ๊บกว่าจะเย็บเป็นเงินก็หมดแล้ว
อืม
ใช่ไหมคะพอกว่าจะเย็บเป็นแล้วมันเป็นงานเอาทำไมเราได้ไม่เท่าเธอ เขาก็บอกมันเป็นงานรับเหมามันไม่ใช่เงินเดือนอ้าวมันไม่เหมือนตอนที่คุยกันทีแรก
อ๋อ
แบบนี้
ตอนนั้นตอนแรกจำได้ไหมคะว่าครั้งแรกที่เราไปเนี่ยเราหมายมั่นปั้นมือว่าวีคละ1,000 กว่า 2,000 กว่าเนี่ยเราได้ครั้งนึงเราได้เท่าไหร่
โอ้เราก็คิดว่าอย่างน้อยๆถ้าไม่ได้เท่าเขาก็
นิดนึงอะนะ
เราต้อง นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเหลือแน่ๆ
ตกละ เท่าไหร่ฮะ
ใช่ไหมคะคือวิกหนึ่งของเขาได้ 3,000 เงี้ย
อืม
เราอย่างน้อยเรา 2,000 หรือ 1,500 ก็ได้
แล้วเราได้เท่าไหร่พี่
นี่เราได้ประมาณ 1,100 บางที 700-800 เพราะว่าเป็นงานเหมาแล้วก็รับจ้างตัดเขาจะจัดมาเป็นกอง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 อย่างนี้
อ๋
ค่ะแต่ทำงาน
ค่ะ
อ
หนัก
ทำงานหนักแล้วก็บอกทีมีโอเราก็อยากได้เงินแล้วก็ทำโออย่างเงี้ยแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
อืม เหนื่อยไหมพี่ตอนนั้น
เหนื่อยมากค่ะแล้วท้อ
แล้วอยู่นานไหมครับงานนี้
ก็ เต็มที่3 เดือนกว่า
เหรอ
ค่ะหลังจากที่เย็บไปแล้วก็ยังได้ไม่เยอะเพราะเราเย็บไม่เก่งมันไม่ถนัดแล้วมันเป็นงานรับเหมาอย่าง
อืม
ค่ะแต่ท้ายที่สุดก็คือออกมาถึงบอกว่ามาเร่ขายของ
เงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยทำด้วยตัวเอง
ตอนนั้นพอออกจากโรงงานหลังจากที่นั่นมันต้องเย็บเขาเรียกอะไรนะมันต้องแบบ เซ็นข้าวกินแฟบสบู่ยาสีฟันค่าเช่าต้องออกเองหมดมันถึงไม่เหลือ
ค่ะ อืม
ทีนี้พวกตัดสินใจออกเหลือตังกระเป๋าติดกระเป๋ามัน
ค่ะ
อืม
700-800ก็เลยบอกเพื่อนเราออกเลยนะเราไม่ไหวเราไม่มีเงินส่งให้พ่อแม่เลย
ครับ
เราแค่กินแต่ละเดือนนี่เคลียร์หนี้เขาในโรงงานแล้วก็ถึงออก
ค่ะ
อ๋อ
ก็เหลือติดกระเป๋า
แล้วพี่มาทำอะไรต่อครับ
ทีนี้ก็เลยไปคนตกงานอ่ะส่วนมากก็จะไปตามสวนจตุจักรนั่งรถเมล์ไปเล่ร่อนไปนู่นนี่ถึงปุ๊บก็ไปเดินพอไปเดินไปเห็นเครื่องสำอาง
อืม
ค่ะ
เราก็นึกถึงตอนที่พี่อยู่ทำงานคนรับใช้ มันจะมีคือพวกเซลล์ใช่ไหมเขาถือมาเสนอขายนู่นนี่เราก็ถามเขาจะไปรับมาจากไหนขายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ค่ะ
เขาก็ถามว่าไปรับราคาส่งตามร้านบ้างตามสวนจตุจักรบ้างตรงนู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็นึกถึงคำนั้นเราก็เลยเดินไปเห็นของที่จากราคา100
อืม
กว่าบาทเหลือ90เหลือ80ครึ่งต่อครึ่ง
ครับ
เราก็เหมาเลย
อ๋
ก็คือไปรับ
ไปซื้อ
อ
เครื่องสำอาง
น้ำหอมใช่เครื่องสำอางหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ
ลงทุนไป700เหลือตังค์ติดกระเป๋า100 เดียว
โอ้โห
โอ้
คิดดู
พี่
ซื้อของมาขาย
โดยที่ไม่คิดว่าตัวเองจะขายได้หรือเปล่า
แล้วไปขายที่ไหนอะคะที่พวกเครื่องสำอางที่เรารับมาเนี่ยเราเอาไปขายที่ไหน
พอหลังจากนั้นได้มาก็นั่งรถเมล์มาพอนั่งรถเมล์เสร็จปุ๊บก็มาขายแถวจังหวัดนนท์ที่เราเคยทำงาน
อ๋อ
อ๋อ
โรงงาน เป็นคนรับใช้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ อ๋อแถวแถว
แถวนั้นที่เราเคยไปเพราะถิ่นอื่นเราไม่ค่อยรู้จักไง
ที่เราไปเป็นแม่บ้าน อืม
แล้วก็เดินขายตามบ้านกดออดตามคนงานก่อสร้างตามนี้ก็ขายไม่ได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้เงินในกระเป๋า100ก็หมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่มีเงินซื้อข้าวกินแล้วแล้ววันต่อไปจะทำยังไง
วันนั้นเดี๋ยวก่อนนะต้องวันที่ได้รับเครื่องสำอางมาวันแรกนี่คือเดินกดออดตามบ้านอยู่ทุกวันแต่ไม่มีใครซื้อเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเรายังพูดไม่เป็นนะคะ
อือหือ อืม
เราเสนอไม่เป็น <laughs> ว่าสินค้าเนี่ยมันใช้ยังดียังไงแบบไหน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้ศึกษาจาก ที่เราซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ครับ จริงไหมพี่ทีมงานบอกว่าพี่ท้อมากที่ขายไม่ได้จนคิดว่า โมเมนต์หนึ่งคิดว่าอยากฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะตอนนั้นคือจากความหวังที่เราจะได้เงินส่งให้พ่อแม่ช่วยใช้หนี้ธกส.
อืม
พอมาขายเครื่องสำอางก็ คือตกงานแล้วก็มาขายเครื่องสำอางก็ขายไม่ได้
อืม
ก็เกิดท้อแท้เงินก็ไม่มีซื้อข้าวกินก็ท้อแท้ไปเป็นลมที่คนงานรับก่อสร้างเงี้ย
โอ้
เขาก็เลยบอกว่ามาขายอะไรพวกเครื่องสำอางลิปสติกน้ำหอมต้องไปขายพวกนักร้องคาเฟ่อะไรคนกลางคืนนู่นเงี้ยเราก็ไม่รู้เป็นยังไงเมื่อก่อนใช่ไหมทีนี้ปุ๊บตัดสินใจก็เดินไปไม่มีเงินค่ารถเมล์รถอะไรแล้วเดินไปกลางสะพานจังหวัดนนท์
อืม ค่ะ
ที่สะพานพระนั่งเกล้า
อืม
ค่ะ
พอกลางสะพานก็ท้อแท้กระเป๋าเครื่องสำอางก็หิ้วไปแล้ว เหม่อใจลอยจะทำยังไงดีจะกลับบ้านก็ไม่มีเงินไม่มีเงินทางบ้านก็คงดูถูกไปไม่รอดแล้วอย่างนั้นอย่างนี้พ่อแม่ก็เป็นหนี้อะไรเงี้ยไหนอาสาจะมาช่วย
โอ้โฮคิดอะไรเต็มหัวไปหมด
พ่อแม่ทำงานไหนไม่เห็นมาช่วย
อืม
อะไรเงี้ยเราก็คิดไปสารพัดอยู่นี่ก็ไม่มีงานทำเครื่องสำอางก็ขายไม่ได้ลงทุนไปแล้วเงินก็ไม่มีแล้ว
อืม
แล้วจะไปไหนจะไปอยู่ไหนญาติพี่น้องหนูแทบก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจก้าวขาตัดสินใจกระโดด
อุ้ยจริงเหรอพี่
ใช่ก้าวขาลอดใต้สะพาน
เอา ขึ้นปีนขึ้น อ๋ออ๋อ
จะลอดเอาวางกระเป๋าวางไว้อย่างนี้แล้วก็ลอดก้าวไปก้าวหนึ่งพอก้าวที่สองกำลังจะลงไปเห็นพ่อหน้าพ่อแม่ลอยมาในน้ำเลย
เหรอ
คือเหมือนเขาจะมาเตือนสติเราว่าลูกเหมือนร้องทีนี้เราก็ร้องไห้
ทำอะไรอยู่
โหแบบสะดุ้งเหมือนสะดุ้งตื่นเลยเราคิดอะไรไปอ่ะ
ค่ะ
เราคิดอะไรไปทำอะไรจะฆ่าตัวตายพ่อแม่ลอยมานึกถึงหน้าพ่อแม่ทันทีเลยลอยมาในน้ำ
อืม
อืม
เหมือนแบบเตือนสติให้เราแบบไม่คิดฆ่าตัวตาย
ค่ะ
พี่ก็ร้องไห้โอ้คุณแม่คะพ่อแม่คะ ลูกจะสู้ลูกไม่ฆ่าตัวตายแล้วอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ลำบากแค่ไหนเมื่อก่อนพ่อแม่ ไม่มียังสู้พ่อแม่เลี้ยงลูกมา6-7 คนยังเลี้ยงได้เนี่ยลูกอาการครบ32ทุกอาการไม่ได้ง่อยเปี้ยเสียขาลูกจะสู้ลูกไม่ฆ่าตัวตายแล้วพอถอดขาขึ้นมาไม่กล้าลง ไม่กระโดดเดินไปจนสุดสะพาน พอเดินไปมาพอมืดค่ำมาก็นึกเดินไปเลยนึกถึงคนงานก่อสร้างก็บอกไปขายนักร้องคาเฟ่สิ
อืม
อืม
พอมันมืดกลางคืนมันจะมีไฟแสงสีมีอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็บอกไอ้นี่หรือเปล่าร้านอาหารพี่ก็ไม่รู้จักเพราะเมื่อก่อนเป็นคนรับใช้เป็นโรงงานไม่เคยได้ไปเที่ยวไม่เคย
อืม
รู้จักเลยคาเฟ่นักร้องเป็นไงทีนี้เห็นนักร้องเขานั่งอยู่หน้าร้าน ใส่ชุดสวยๆอย่างเงี้ยพี่ก็เลยลองเดินไปเสี่ยงไปดูสิเหมือนพี่คนงานก่อสร้างบอ
ค่ะ
กว่า น้องจ๊ะน้องจ๊ะซื้อเครื่องสำอางไหมจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาซื้อไหม
ไหนพี่มีอะไรเหรอพี่มีอะไรมาขายเขาก็พูดดีมีอะไรมาขายเหรอเราทิ้งเราก็เทใส่โต๊ะที่เขานั่งอยู่ให้เขาดูโอ้ลิปสติกน้ำหอมโอ้เขาก็มาเลือกกันเต็มเลย
อา เออ
มาเลือกแล้วก็ซื้อไปหลายชิ้นเลยโอ้โหน้ำตาไหลแบบร้องไห้น้ำตาไหลปื้มได้เงินซื้อข้าวกินแล้ว
ค่ะ
เนี่ยก็รู้สึกแบบดีใจมากเนี่ยค่ะนั่นคือชิ้นแรกในชีวิต
โอ้โฮชีวิตผ่านอะไรมาเยอะแยะมากเลยเนาะ
อ้าวแล้วพี่ขายของให้กับนักร้องคาเฟ่แล้วพี่ก็มาเป็นนักร้องคาเฟ่เอง
ค่ะ ก็คือเขาชวนพอมาขายไปขายมาสนิทกับเจ้าของร้านสนิทกับนักร้องเขาก็เลยชวนมาเป็นเด็กเสิร์ฟ
ค่ะ ที่นั่นแหละที่แรกที่เราไปขาย
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
เครื่องสำอางนั่นแหละ
ค่ะค่ะ ทีนี้เราก็เคยเขาเห็นเขาร้องเพลงด้วยนะบอกเฮียคะซอคะหนูไม่ขอเป็นเด็กเสิร์ฟหนูอยากเป็นนักร้อง
อ๋อเหรอ
เออ
แล้ว
ตอน
<laughs> อ้าว
พี่ร้องเพลงมาก่อนปะ
ฉัน ฮะ
เคยร้องเพลงมาก่อนไหม
โอ้ยตอนอยู่บ้านนอกพี่เป็นตัวแทนประกวดร้องเพลงนะคะ
อ๋อ
แต่ทำไมเฮีย ทำไม
พี่ไม่ใช่ธรรมดาพี่คว้ารางวัลมาเยอะแยะเป็น
ใช่จ้ะ
ครับผม
ขันเป็นขันเป็นอะไรเยอะแยะ
อ๋อขันสบู่บ้างพัดลมบ้าง
เมื่อก่อนใช่ใช่ ใช่อ่ะ
ตอนนั้นเฮียบอกว่างั้นมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านตอนแล้วเราเริ่มที่จะไปเป็นเด็กเสิร์ฟก่อนไหมหรือบอกเฮียเลยว่าเฮียนักร้องนะไม่ใช่เด็กเสิร์ฟนะนี่นักร้องนะ
บอกอย่างนี้เลยจ้ะ
บอกเลย
บอกเลยเฮียคะหนูไม่อยากเป็นเด็กเสิร์ฟหนูชอบร้องเพลงหนูอยากร้องเพลงค่ะ
แล้วเฮียว่าไงคะตอนนั้น
เอาแล้วเธอร้องเพลงเป็นเหรอให้หนูลอง test ไหมล่ะคะ
แล้วตอนนั้นร้องเพลงอะไรให้เฮียฟังครับ
นี่ออดิชั่นเลย
เอาเขาบอกว่าถ้าอยากถ้าไหนเธอขี้คุยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะมาเป็นเฮียให้
อ่ะ
ไหนเธอขี้คุยหรือเปล่าไหนร้องให้เฮียฟังซิว่าจะขึ้นร้องเพลงอะไรให้ลูกค้า
เฮียเป็นคนจีนเหรอ
ได้ค่ะหนูขอขึ้นเวทีจริงเลยนะคะ
อ้าวก็เรียกเฮียเป็นคนจีนไม่ใช่เหรอ
เฮียเป็นคนไทยก็ได้ เฮียไม่ต้องพูดไม่สำเนียงจริงหรอก
ไม่ทะเลาะกันต่อหน้าแขกไม่ทะเลาะกัน
เฮียพูดไม่ต้องสำเนียงจริงเฮียพูดสำเนียงไทยธรรมดา
อะไรนะ
เชิญครับ
ค่ะก็เลยขึ้นไปบนเวทีจริงๆเลยแล้วลูกค้าก็นั่งเต็มเลย
ค่ะอ๋อตอนนั้นคือบอกพอบอกเฮียเฮียบอกว่าไหนลองร้องให้ดูซิเฮียก็ให้ขึ้นร้องบนเวทีเลยเหรอคะ
รู้สึก ใช่ค่ะเขาท้าพิสูจน์ไหนๆแล้วเธอจะตื่นเต้นไหมไม่ใช่เธอมาหลอกฉันนู่นนี่พอขึ้นบนเวทีแล้วเธอประมาเธอหนูโอ้โหหนูมั่นใจหนูเมื่อก่อนอยู่บ้านนอกหนูประกวดมาก่อนเฮียไม่ต้องกลัว
อืม แล้ววันนั้นพี่ส้ม
หนูได้ขันมาก่อน
ขึ้นเวทีด้วยเพลงอะไรคะ
เพลงรอยด่างในดวงใจของพี่สุนารีนิดนึงนะคะ
ขอนิดหนึ่งพี่
<coughs> โปรดอย่าถามถึงความเก่า มันเพิ่มความเหงาในหัวใจ ว่าหนหลังฉันเป็นใคร อย่าสนใจ ว่าใครเป็นฉัน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้แค่ท่อนเดียวค่ะไม่รู้มาลัยมายังไงค่ะ เป็นมาลัยต้นนั้นมาต้นนี้มา 3,000 เจ้าของร้านก็ให้ด้วย
เออ
เหรอ
ใช่ค่ะ
จากที่เราทำมา400จนมาขาย
เครื่อง
เครื่อง
จนมา
สำอาง
สำอาง
ขายสำอาง
ค่ะ
ตอนนี้เราได้คืนหนึ่งขึ้นไปทีครั้งหนึ่งเราได้
ครั้งแรกที่นั่นคือได้ 3,000 เลยต้นนั้นมาต้นนี้มาเฮียเจ้าของร้านก็ซอเจ้าของร้านก็ให้
โอ้โห พี่ส้ม
ยังไม่ทันเข้าท่อนฮุกเลย
ถ้างั้นเธอรีบมาเธอรีบมาเป็นนักร้องประจำเลย
เขาร้องจบแล้วก็ถึงพวงมาลัยมา
ไม่ใช่ก็พี่สุดาบอกว่าได้ร้องได้แค่แบบท่อนนี้ยังไม่ทันเข้าท่อนกลางเลยมาลัยมาจากไหนก็ไม่รู้เป็นแบบเป็นทางเลย
ใช่ใช่แต่ก็จนวันนั้นจนร้องจบเพลงแต่มาลัยมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
อ๋
ค่ะ
แต่นี่ร้องในการแค่เซิร์ฟนะ
อ
เฮียว่ายังไงบ้างวันนั้น
คะ แต่ร้องจริงคือร้องเต็มค่ะเต็มเพลง
เฮียว่าไงพี่ส้ม
เฮียว่าไงบ้างตอนนั้น
คะ เฮียก็บอกเธออย่าไปไหนเธอไม่ต้องขายเครื่องสำอางหรือถ้าเธอชอบเธอก็เอาเครื่องสำอางมาขายแต่เธอก็ร้องเพลงไปด้วยเธอจะขายดีกว่านี้
หรือไม่ต้องขายหรือไม่ต้องขายเครื่องสังอางแล้วเดี๋ยวลื้อขึ้นมาร้องที่หลังอัวเลย
เฮียเป็นคนไทย
ขอโทษครับ
ก็เขาก็พูดอยู่เฮียไม่มีสำเนียงจีนเลยเฮียเป็นคนไทย
โอ้ใช่ใช่เฮียเป็นคนไทย
ทำไมวันนี้ทีมงานขำกันดังจัง
ก็คือเฮียบอกเลยว่าถ้าอยากขายเครื่องสำอางก็ขายได้แต่ว่าให้มาร้องเพลงเป็นนักร้องประจำอยู่ที่
ใช่มีเงินเดือนให้กิน
แล้วตอนนั้นเราเป็นดาวเด่นของร้านอาหารร้านนั้นเลยไหมคะ
ใช่ค่ะดาวเลย
เป็นดาวเลย
พี่แต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆโป้งขึ้นมาแล้วดังขนาดนี้ต้องมีทีมอิจฉา
มีแน่นอนมีแน่นอนค่ะ
โดนไหม
จริงเหรอ
ตอนนั้นเขาทำยังไงพี่
ใช่ โอ้อิจฉาแต่พี่เป็นคน
เหมือนในละครไหม
พี่เหมือนในละครค่ะ
อืม
เหมือนที่เราเคยได้ดูหนังดูละคร <laughs> แต่ก็ไม่ละเป็นละพี่เป็นคนใจเย็นพี่เป็นคนคิดว่าพี่ทำงานพี่เอาความสามารถแสดงพี่ไม่ได้ไปื
อ ม
เลียแข้งเลียขาใครพี่ไม่ได้อะไรใครเจ้านายก็รักเรา
ค่ะ
รักด้วยความสามารถของเรา
เขาทำยังไงพี่ตอนนั้นที่อิจฉา
อย่างเงี้ย บอกเขาอิจฉาเวลาลูกค้ามาแล้วตอนที่พี่มาเป็นนักร้องประจำใช่ไหม
ค่ะ
อิจฉาอุ้ยอย่าไปให้มันอะไรมันเลยอย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็โอ้มันมีตังค์มันมีเสียเลี้ยงมันนู่นนี่ไม่ต้องให้มันหรอกแต่ด้วยความสามารถของพี่พี่ร้องเพลงพี่จะ
ออกไปบอก
entertain พี่จะเป็นรูปบุคลิกของพี่อย่างเงี้ยตั้งแต่แรกแล้วจนลูกค้าเขาคิดว่าเขาคนนี้ไม่ใช่นักร้อง
ค่ะ
ไม่ใช่นักร้องธรรมดา
อืม
น่าจะเป็นนักร้องแบบอัดแผ่นหรือว่านู่นนี่เขา entertain เขาไม่แบบไม่ยืนซื่อบื้อไม่ ปาทำปากพะงาบพะงาบ lip sync เอามาลัย <laughs> พอพูดอย่างนี้เงี้ยคือหลายๆคนเขาก็
เออ
วิจารณ์กันแบบนี้พี่ก็เลยไม่สนใจ
ค่ะ
นี
พี่ก็เลยใช้ความสามารถของพี่ล้วนๆได้เงินมาแบบล้วนๆ
่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้กำลังคุยกับพี่ส้มสนุกเลยพักกันสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกันต่อผู้หญิงคนนี้ความสามารถเยอะขนาดนี้เขาบอกว่ามีผีเจ้าที่มาช่วยปลดหนี้ด้วยและเคยโดนผีอำหลอนขนหัวลุกมาแล้วด้วย
ค่ะ
อืม
สักครู่เดี๋ยวที่คุยแซ่บโชว์ครับ คุยแซ่บโชว์มากเลยนะครับที่ใช้เวลายามบ่ายกับเรานะครับจะบอกผู้ช่วงโฆษณามีโอกาสเมาส์กับพี่ส้มหลายเรื่องมากเลยแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับผู้หญิงเก่งขนาดนี้นะชีวิตพี่ส้มเองก็มีทั้งขึ้นมีทั้งลงจะมีช่วงหนึ่งคืองานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีถึงขั้นต้องขายบ้าน
อืม
ใช่ค่ะก็คือท้าเจ้าที่เลยอ่ะ
อืม
ยังไงพี่
คือเพราะว่าเรา พี่เป็นคนพี่อยู่พี่ก็ดูแลความสะอาดทุกอย่างพี่เป็นคนชอบทำความสะอาดบ้านให้ดูสวยงามถึงวันพระพี่ก็ไหว้พี่ก็โอ้ห้องพระพี่ใหญ่มากอะไรเงี้ยพี่ชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่ก็จะคุยกับเขาเวลาพี่อยู่คนเดียวเวลาเหงาๆพี่ก็คุย
ครับ คุยกับใคร
กับเจ้าที่ ห้องพระอย่างเงี้ยแล้วก็ไปที่เจ้าที่อย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยทำไมลูกตอนนี้ลูกลำบากมากเลยอ่ะลูกจะไม่มีเงินผ่อนบ้านแล้วนะถ้าไม่มาให้โชคให้ลาภลูกจะขายบ้านแล้วนะ
ครับพี่
เออ
เนี่ยถ้าไม่รักลูกถ้าไม่อยากให้ลูกอยู่บ้านหลังนี้ ก็ไม่ต้องช่วยแต่ถ้าอยากให้ลูกอยู่บ้านหลังนี้ก็ช่วยซะ
ค่ะ ตอนที่เราท้า
ให้มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูให้มีปาฏิหาริย์หรือว่าให้ลูกถูกหวยรูเบอร์อะไรก็ว่าไปไม่งั้นลูกก็ จะติดป้ายขายบ้านเลย
พี่พูดอย่างนี้ไปเลยพูดดังๆ
เออ
พูดไปเลย
เลยใช่ไหม
เออพี่ส้ม
แล้วก็ร้องไห้ด้วย
ตอนที่เราท้าตอนที่เราท้าเรากลัวไหมว่าแบบว่าอะถ้าเจ้าที่เขาไม่ได้รักเราจริงๆแล้วเราต้องขายบ้านจริงๆเราจะทำยังไง
น้อยใจ ขายก็ต้องขาย
อืม
เพราะว่าคือบางทีเราก็คิดว่าบางทีเราทำอะไรเยอะใหญ่เกินไปซื้อหลังใหญ่เกินไปแล้วขายเราไปซื้อหลังเล็กอยู่พอเพียง
อ๋อ
ค่ะ
ในความรู้สึกของพี่อย่างนั้นไง
ตัดพ้อต่อว่าใส่เจ้าที่เขาได้ยินไหม
ใช่ เขาไม่รู้ได้ยินหรือไม่ได้ยินแต่ว่าวันสองวันเขายังไม่มาช่วยพี่ก็ติดป้ายเลยขายบ้าน
วันสองวันเขายังไม่มา
เขายังไม่มา
แล้วเรา
ตอนที่พี่พูดพี่ยังไม่ได้ติดป้าย
ค่ะ
พอพี่ติดเขาก็ยังไม่มา
อ๋อเขานึกว่าเราแค่ขู่แต่พอติดป้ายเราเอาจริงแล้วนะเจ้าที่เขารู้แล้วเราเอาจริงแล้วนะ
ใช่ ใช่พอพี่ติดป้ายปุ๊บกลางคืนมาเลย
มายังไงพี่
กลางคืนมาแบบเป็นผู้หญิงผมสั้นใส่เสื้อลายลาย
ค่ะ
พี่ก็มองขึ้นไปข้างบนมองขึ้นไปข้างบนอ้าวนี่มันบ้านฉันเนี่ยแล้วเธอมาทำไมเราพูดกับผู้หญิงคนนั้น
เดี๋ยวพี่แล้วผู้หญิงอยู่ไหนอะตอนนั้น
ผู้หญิงอยู่ชั้นบนชั้นสองพี่อยู่ชั้นสองไง
แล้วพี่อยู่ไหน
พี่ก็อยู่ข้างล่างมันเป็นสนามหญ้าพี่ก็มองขึ้นไปข้างบน
เห็น
พี่ก็เลยตามขึ้นไปข้างบนเอาผู้หญิงคนนี้มาได้ยังไงมันบ้านของพี่อ่ะพี่ก็ไปถามบ้านของฉันเธอมาได้ยังไง
ฮะเดี๋ยวก่อนคุยกันเป็นคุย
ใช่เหมือนในความฝันเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นตอนประมาณสักตี 4กว่า
อ๋อเป็นความฝัน
เขาก็เลยแบบในความฝันผู้หญิงผมสั้นๆเขาก็เลยแบบมาเงี้ยเขาเหมือนมันจะมาอำพี่อ่ะเขาก็บอก14ข้างล่าง
อะฮะ14ข้างล่าง
แล้วจุ๊บ <laughs> นะพี่ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนนะเอาในความฝันเราอยู่ข้างล่างแล้วเรามองขึ้นไปชั้นบนของบ้านเรานี่แหละเราเห็นเป็นผู้หญิงผมสั้นๆเราก็เลยเดินตามขึ้นไปก็ยังเจออยู่
เจออยู่
แล้วเขาก็ทำเป็นมาหลอกเรางี้
ใช่ใช่ใช่
งี้มาหลอกเรา
ใช่มาหลอก
แล้วเราก็
14ข้างล่าง
14ข้างล่าง
แล้วก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา ทีนี้ ตอนกลางวันวันนั้นวันหวยออกพอดีก็มีช่างก่อสร้างมาต่อเติมบ้านให้
เราซื้อทันไหม14ข้างล่าง
ก็เราก็เล่าคนงานก่อสร้างฟัง
ค่ะ
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยหนูแต่เขาบอกว่าถ้าฝันแล้วอย่าเพิ่งบอกใครให้ซื้อก่อนแล้วพี่ก็ซื้อก่อน
ซื้อไปแล้ว
พี่ก็ซื้อลอตเตอรี่หาซื้อลอตเตอรี่ด้วยไปตื่นแต่เช้าเลยไปตลาดแล้วก็กลับมาแล้วก็พอซื้อนู่นเลยแล้วก็เลยมาบอกคนงานก่อสร้างเมื่อคืนนี้หนูสะดุ้งตื่นว่าเจ้าที่เขามาบอกว่า14ข้างล่าง แล้วทีนี้พวก คนในฟงในเฟซแล้วก็ลงเฟซว่าโอ้วันนี้ถ้าออก14ก็ดีนะอย่างงี้พอ14ปุ๊บพี่อ้อยใจใครต่อใครโทรมาโหส้มถูกเยอะไหมส้มถูกเยอะไหมพอพี่ลงเฟซไง
แล้วถูกเยอะไหมพี่
ก็ประมาณ300,000
โอ้
14ข้างล่าง
ใช่เขาบอกเลย14ข้างล่าง แล้วก็มีอีกรอบหนึ่ง
แล้วตอนนั้นเราคิดไหมว่าที่เขามาท่านนั้นเนี่ยคือเป็นเจ้าที่ของบ้านเราแน่นอน
คิดจ้ะ
แต่เขามาอีกครั้งหนึ่ง
มาอีกแต่พอมารอบหลังนี้มารอบหลังเป็นคนแก่ พอเวลาพี่แย่ๆมากพี่ก็จะนึกถึง มาบอกสิถ้าไม่มาบอกก็ให้มีปาฏิหาริย์ให้มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูก็มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูพี่โดยที่เขาช่วยเหลือพี่เรื่องบ้านเรื่องหลายครั้งโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยพี่ต้องขอบคุณ พี่คนนี้ด้วยแต่เขาไม่ขอออกนามแล้วทีนี้ตายายเข้ามาหนูบอกว่าถ้าอยากได้ ชีวิตหนูลำบากให้มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูมีเงินมีทองดีขึ้นมา หนูไม่ขายบ้านแล้วแต่ว่าหนูจะสร้างบ้านสร้างศาลตายายให้ เขาก็บอก 994499อะไรนี่แหละ
อันนี้คือใคร
ตายาย
ศาลตายาย
เขาอยากได้ศาลตอนนั้นยังไม่มีศาล
อันนี้คือตายายมาเข้าฝัน
ใช่ค่ะ
เขาพูดว่าอะไรบ้างนะคะ
เขาบอก9944499อะไรของเขาไม่รู้
คือเขาพูดเลขมาเยอะมาก
เขาพูดเลขมาเขามันเป็น3กลับ3 9 9 4 4 9 9 2กลับอย่างเงี้ย ทีนี้พี่ก็ได้ยินไงพี่ก็เลยไปซื้อ
แล้วเป็นไงพี่
3ตัวตรงๆค่ะ994
994
ก็ได้เยอะอยู่
เยอะอยู่กัน
200,000 กว่า
ก็ถือว่าบ้านเนี่ยไม่
แล้วพี่ก็บอกคนอื่นก็ถูกน้องสาวพี่ก็ถูกพี่เป็นคนไม่หวงนะแต่ว่าต้องให้พี่ซื้อก่อนเขาบอกมันถึงยังไม่เคลื่อน
พี่ส้มจะว่างไหมถ้าผมกับเฟิร์นจะไปขอนอนบ้านพี่สักคืน เอาอย่างนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาเมาส์ต่อกับพี่ส้มนะครับผม
มีเรื่องเมาเยอะแยะเลย
เขาบอกว่าช่วงท้ายเนี่ยมีเรื่องของผีอำด้วย
ได้จ้ะ
อ่ะสักครู่นึงไว้กันนะครับช่วงสุดท้ายของคุยแซ่บโชว์กับ14ล่างนะครับผม
4ข้างล่างเดี๋ยวก่อน
414
ที่จะจากกันไปอีกหนึ่งเรื่องที่แม่เคยโดนผีอำเหมือนกันเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
ก็คือเวลาไปงานคอนเสิร์ตไปพักตามโรงแรมอะไรเงี้ยก็โดนมาอำเหมือนกันใส่ชุดไทยมา
แปลว่าเราก็มี sense ใน
มี sense เหมือนมาอำเราทีนี้เราก็ไม่รู้เขามาให้หวยหรือเปล่าแล้วตอนเรามาทำผมข้างล่างเขาบอกเธออยู่ห้องไหนอ๋อ404อุ้ยเขาเพิ่งผูกคอตายทีนี้พี่ก็เลยไปซื้อเบอร์ห้องถูกอีกค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ก็เยอะเหมือนกัน
คือโชค
หลักแสนอะ
โชคมักจะมาจากสิ่งลี้ลับอยู่บ่อยๆ
ใช่เป็นอย่างนี้
วันนี้ก็ถือว่าได้ฟังเรื่องราวเยอะแยะมากมายจากคุณแม่สุดา ศรีลำดวน
สิ่งหนึ่งนะตลอดทั้งชั่วโมงที่พี่ได้นะคือ14ล่าง
14ล่าง
แม่ขอบคุณมากๆเลยนะครับดอกไม้สวยจากเกฟฟลาเวอร์นะครับ
แล้วภาพสวยๆโอ้โหนี่ภาพสวยมากๆเลยนะคะจากโซดาปรินติ้งนะคะของขวัญแบบนี้มีชิ้นเดียวนะคะแล้วก็ add ไลน์ไปได้ที่โซดาปรินติ้งนะคะ
ขอบคุณพี่ส้มมากๆเลย
ขอบคุณรายการคุยแซ่บโชว์ด้วยนะคะ
ได้เลยจ้ะขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วพรุ่งนี้มาแซ่บกันใหม่ที่คุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยแซ่บโชว์
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อนจะมีกินหรือไม่มีกินไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน